สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ podcast ของครูเก๋เกี่ยวกับเรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าถ้าใครที่เป็นคุณครูเหมือนกับครูเก๋แล้วนึกไม่ออกว่าจะพูดหน้าเสาธงหรือว่าอบรมให้แนวคิดกับนักเรียนเรื่องอะไรดี ก็สามารถเข้ามาใน playlist ของ YouTube ช่องนี้ เพื่อที่จะนำเรื่องเล่าต่างๆไปประยุกต์หรือดัดแปลงใช้ในการอบรมคุณธรรมให้กับเด็กๆได้นะคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่ครูเก๋จะนำมาเล่าคือเรื่องหนูตกถังข้าวสารค่ะ ก็เป็นธรรมชาติของหนูอยู่แล้วนะคะ ที่จะชอบหากินต่างๆอยู่ในครัวนะคะ แล้วมันก็วิ่งวุ่นอยู่ในครัว ขณะนั้นค่ะ ตอนที่มันกำลังหากินอยู่ มันก็ได้ตกลงไปในถังข้าวสาร โอ้ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือว่ามันดีใจมากเลยค่ะ มันคิดว่า โอ้ย มันช่างโชคดีเหลือเกิน ข้าวสารเต็มถังขนาดนี้จะกินให้อิ่มหมีพีมันไปเลย เจ้าหนูก็เลยกินข้าวสารที่อยู่ในถังค่ะ มันกินแล้วมันก็นอน มันนอนแล้วมันก็ตื่นมากิน เป็นอยู่แบบนั้นอยู่หลายวันค่ะ และเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปไวเสมอ วันหนึ่งตอนที่มันกำลังกินกินอยู่ มันก็เริ่มมองเห็นพื้นของถังข้าวสารค่ะ มันฉุกคิดได้ว่า ข้าวสารในถังนี้จะหมดแล้วเหรอเนี่ย แต่มันลืมนึกไปว่ายิ่งมันกินข้าวสารลงไปเรื่อยๆ ข้าวสารใกล้จะหมด นั่นก็หมายถึงว่าก้นถังมันก็ยิ่งลึกลงไปเรื่อยค่ะ ทีนี้โอกาสที่เจ้าหนูจะออกจากถังก็ยิ่งเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น มันยังคง เอ่อ มองในสิ่งที่ยั่วยวน หรือว่ายังคงคิดว่า เออ ข้าวสารก็ยังพอมีเหลืออยู่ และมันก็แทะแล้วก็กินข้าวสารในที่สุดจนหมดค่ะ เมื่อข้าวสารหมด เจ้าหนูก็พยายามตะกุยตะกายพยายามที่จะวิ่งวนเพื่อที่จะออกจากถังใบนั้น แต่เจ้าหนูก็ไม่สามารถที่จะออกจากถังข้าวสารได้ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ครูเก๋ก็ได้ให้แง่คิดกับนักเรียนไปว่า การใช้ชีวิตของคนเราในปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูเหมือนมันปกติธรรมดามาก แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะมันเต็มไปด้วยสิ่งที่ยั่วยุมากมายหลายอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่านักเรียนมาเรียน คุณครูมอบหมายงานให้ทำรายงานให้ทำโครงการ หรือมอบหมายงานกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ และนักเรียนก็ชะล่าใจ อาจจะเข้าไปไถ TikTok อาจจะเล่น เอ่อ Facebook หรืออาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นดูซีรีส์หรือเที่ยวเล่น จนเพลิดเพลินเหมือนกับเจ้าหนูที่ตกลงไปในถังข้าวสาร และก็ลืมไปว่าตัวเองยังมีงานมีภาระหน้าที่รับผิดชอบมากมาย และจนในที่สุดใกล้เวลาที่จะต้องส่งใกล้เวลาที่จะต้องทำ พอมานึกได้อีกที ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนเจ้าหนูที่ตอนนี้ตกลงไปอยู่ที่ก้นถังแล้วก็ยากที่จะขึ้นมาแล้วนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ใช่คุณครูก็สามารถเอาเรื่องนี้ไปเล่าแล้วก็เปรียบเทียบให้แง่คิดในด้านอื่นๆได้ค่ะ หวังว่าเรื่องที่ครูเก๋เล่าจะเป็นประโยชน์นะคะ และถ้าใครอยากจะฟังเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ก็สามารถกดติดตามไว้ได้ หรือพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจไว้ให้กันก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ